สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1326 ระเบียงห้องเครื่องริมคลองอ่างหยก เนื่องด้วยกรณีล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงปรุงอาหารบางอย่างที่เชื่อกันว่าเป็นการทอดปลาทู มีการถกเถียงและตั้งประเด็นกันอย่างหลากหลาย ล้วนเป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งสิ้น จากภาพเป็นภาพระเบียงห้องของห้องเครื่อง ริมคลองอ่างหยกของตำหนักเรือนต้น ในพระราชวังดุสิตที่เป็นที่ประทับในการปรุงอาหารในคราวนั้น ระเบียงริมคลองและห้องเครื่องหลังนี้ปัจจุบันถูกรื้อถอนเปลี่ยนแปลงไปนานแล้ว แต่จะเป็นยุคไหนนั้นไม่ปรากฏหลักฐาน แม้แต่พระตำหนักเรือนต้นในปัจจุบันก็ไม่ได้ปรากฏภาพให้เห็นจากภาพถ่ายทางอากาศแล้วเช่นกัน พระที่นั่งองค์ไกลทางด้านขวาของภาพคือพระที่นั่งอัมพรสถาน เริ่มสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2445 หลังจากสร้างพระที่นั่งวิมานเมฆแล้ว ซึ่งพระที่นั่งองค์ดังกล่าวมาแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2449 ตามภาพการก่อสร้างพระที่นั่งอัมพรสถานใกล้แล้วเสร็จเต็มที ภาพนี้จึงคาดคะเนว่าคงจะอยู่ในช่วงปลายปีพ.ศ. 2448 ถึงต้นปีพ.ศ. 2449 นั่นเอง